สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะเดี๋ยวแพรจะพามากินข้าวมันไก่กันค่ะอีกหนึ่งร้านนะที่มีหลายคนแบบว่าบอกต่อกันมาว่าเฮ้ยข้าวมันไก่อร่อยข้าวมันไก่นุ่มมากข้าวมันไก่เด็ดมาก ตอนนี้แพรอยู่หน้าร้านบุญตงกี่สาขาเมกะบางนาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปชิมกันค่ะว่าจะอร่อยอย่างที่เขาว่ากันจริงหรือเปล่าไปกันค่ะ มากินข้าวมันไก่บุญตงกี่กันค่ะ แล้วตรงหน้าแพรนี้นะคะเป็นข้าวมันไก่นะบุญตงกี่นั่นเองเป็นเซตสำหรับสองคนนะคะจะมีเป็นข้าวมันไก่อ่าเป็นไซส์ S เนาะแล้วก็จะมีข้าวมันสองชามแล้วก็สามารถเลือกน้ำซุปนะคะเป็นซุปได้ หนึ่งที่แพรเลือกเป็นซุปไชเท้ากระดูกหมูโอ้ไม่ได้มีแค่หมูเนาะเป็นซุปไชเท้านะคะ แล้วก็เป็นอาหารทานเล่นอีกอย่างแพรเลือกเป็นแฮกึ่นนะ แล้วก็ที่นี่นะคะก็จะมีเอ่อเสิร์ฟเป็นน้ำจิ้มมาให้แบบนี้ อันนี้เป็นน้ำจิ้มที่มีทุกโต๊ะอยู่แล้วน่าจะเป็นซอสซีอิ๊วหวานนะคะ แล้วก็เป็นน้ำจิ้มแบบนี้เป็นกระเทียมแล้วก็มันเป็นพริก นะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้าวมันไก่สไตล์สิงคโปร์เนาะ แล้วก็เนื้อไก่เป็นเนื้อส่วนน่องสะโพกนะคะ ข้าวก็เป็นข้าวมันแต่ดูมันไม่มากเนาะ เดี๋ยวเราไปลองชิมกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้าง มาลองกินข้าวมันไก่บุญตงกีกันดีกว่า เดี๋ยวพายลองกินแบบว่า อ่าราดเป็นแค่น้ำเขาก่อนนะคะ อืมเนื้อไก่ดูฉ่ำมากอะ อืม ไก่นุ่ม นุ่มมากเลยค่ะ ส่วนน้ำที่เป็นน้ำราดเขาก็คือมีรสชาติที่แบบ จืด ก็ออกเป็นจืดๆ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีรสเลยอะ ถ้าคนไม่กินรสจัดก็กำลังดีนะคะ มาลองน้ำจิ้มกัน มาลองเป็นซีอิ๊วหวานค่ะ อืม ก็เข้ากัน สไตล์คนชอบกินซีอิ๊วหวาน หวานหวาน เค็มเค็ม ข้าวเขาจะไม่ค่อยมันมาก แต่เป็นข้าวแบบ ข้าวหอมมะลิ ข้าวสวยนะคะ ไม่แฉะเกินไป กำลังดี ต่อมาเรามาน้ำจิ้มอย่างอื่นบ้างค่ะ อันนี้น่าจะเป็นกระเทียมเนาะ เดี๋ยวลองชิมน้ำจิ้มเปล่าๆก่อน กระเทียมกึกมาก <laughs> กระเทียมขิง แต่ว่าแบบมันจืดๆ แล้วก็เป็นเป็นกลิ่นแบบกระเทียมขิงอะ กึกมาก แบบว่า กระเทียมขิง อันนี้
จืด
ก็ค่อนข้างจืด แต่มันทำให้ชู ชูรส ไอตัวไก่อะได้ดีนะคะ ต่อมา น้ำจิ้มอันนี้
อืม นะครับ เดี๋ยวเรามาลองน้ำจิ้มไก่แบบเผ็ดกันดูบ้างนะครับ ว่ารสชาติมันจะเป็นเยี่ยงไรบ้าง นี่ลองแบบฉ่ำๆเลยนี่ เผ็ดนำเผ็ดนำมากกว่า ก็ถือว่าถ้าคนที่แบบกลัวมันเลี่ยนอ่ะ ก็ก็โอเค สามารถตัดเลี่ยนได้ในระดับหนึ่ง
มากินของแก้เผ็ดกันนะคะ แฮกึนเนาะ อันนี้จะอยู่ในเซตที่สั่งไปด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเขาทอดมาให้ร้อนๆเลย แล้วก็มีจิ้มเป็นน้ำจิ้มบ๊วย อืม ก็ดูไส้อัดแน่นอยู่เนาะ มีกุ้ง มีมัน น่าจะแห้วหรือมันแก้วอันนี้ไม่แน่ใจ อุ้ย มีควัน กินของร้อนต้องเป่าก่อนนะคะ ดูควัน อืม
เป็นไงครับ
อันนี้รสชาติอร่อย น่าจะถูกปากคนไทยค่ะ รสชาติกลมกล่อม แล้วก็ กุ้งดีมาก หอมเครื่องที่มันหมักอยู่ข้างในอะค่ะ ขออีกสักคำ
เป็นไงครับ
ดีค่ะ
ดี อันนี้ดี
อันนี้ดีผ่าน ชอบ ถูกปากคนไทยแน่นอนอันนี้ เออ มาต่อกันที่น้ำซุปกันบ้าง อันนี้ก็
เช็ดเท้า
ใช่ค่ะ ซุปไชเท้า ชิมที่น้ำซุปก่อน ค่อนข้างออกไปทางจืดนะ เหมาะกับกินเป็นแบบว่าเครื่องเคียงเวลากินข้าวมันไก่แล้วฝืดๆคออย่างเงี้ย รสไม่จัดมากค่ะ เป็นจืดๆ อืม ซุปก็ทั่วไป แต่ที่เด็ดที่ชอบนะในนี้ ไก่ค่ะ ไก่เนื้อแบบว่าแน่น นุ่ม ไม่แห้ง แล้วก็แบบมาเป็นชิ้นเบ้งๆเลย ด้วยความที่เป็นไก่ส่วนน่องสะโพกนะ แล้วก็น้ำราดหอมกำลังดีค่ะ ส่วนตัวน้ำจิ้มเองนะ อันนี้ที่เป็น โอ้ เป็นกระเทียม น่าจะเป็นกระเทียมกับขิงนะคะ ถ้าให้ ถ้าให้แบบว่าเดาจากการกินนะ ก็ถือว่าทำให้ช่วยชูรสของตัวไก่ แล้วก็น้ำราดได้ดี ที่ว้าวอีกเมนูหนึ่งที่ชอบก็คือตัวแฮกึกนี่เอง แบบว่าอร่อยกำลังดีค่ะ รสชาติกลมกล่อม แล้วก็จิ้มกับน้ำจิ้มบ๊วยเนาะ ความว่างเปล่านะคะของ จานตรงหน้าน่าจะเป็นข้อพิสูจน์ได้ดีเลยนะคะว่าข้าวมันไก่บุญตงกี่เนี่ยอร่อยหรือเปล่า อร่อยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นข้าวมันไก่อีกสไตล์นะ เป็นสไตล์สิงคโปร์ใช่ไหมแต่ว่าก็อร่อยนะคะ ถูกปากคนไทยได้ แต่เพียงแต่ว่าน้ำน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มที่ให้มาอาจจะแบบว่าเอ่อไม่ได้เหมือนข้าวมันไก่ที่เราเคยกินกันแบบประจำทั่วไปเนาะ แต่ว่าถ้ามาพูดถึงตัวเนื้อไก่แพรว่าแบบให้สิบเต็มสิบเลย แบบนุ่มแล้วก็ชุ่มน้ำอร่อย แล้วก็ยิ่งเป็นส่วนของน่องและสะโพกด้วยแล้วนะคะ ความอร่อยของเนื้อไก่นะมันแบบว่า ไม่แห้งอะ อร่อยมากๆเลยทีเดียว แล้วก็ที่เซอร์ไพรส์อีกอย่างก็คือแฮกึ๋นนั่นเองนะคะ แฮกึ๋นมันเป็นแบบว่า อร่อยอะ แล้วก็ไส้ข้างในเต็มปากเต็มคำมากๆ ก็ถ้าใครอยากมากินข้าวมันไก่อีกสไตล์หนึ่งนะ ที่แบบว่า เอ่อ อยากมาลองดูนะคะว่าเป็นสไตล์สิงคโปร์จะเป็นยังไง ต้องลองเลยค่ะ ที่ข้าวมันไก่บุญตงกี่ค่ะ